สวัสดีครับ สวัสดีที่ทางช่องทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับ ช่วงบ่ายๆ ของวันที่ 25 ครับ พฤษภาคม 2566 15 FC ครับทางช่องไปติดตามตัวเลขแนวทางครับ ถือว่า เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดกัน ฝากตอน FC ครับของปู่ 38 นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ 38 ครับ FC ก็รู้กันดีนะครับ เดินดีมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น หลัก 10 หน่วย10 บน 10 ล่างนะครับ เดินดีมาตลอดมาให้เห็นกันตลอดนะครับFC เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องที่สำคัญ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่38พร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับ1มิถุนายนนะครับว่าปู่38สิได้ตัวใดเน้นย้ำเป็นตัวใดฝากตอน FC เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ
การครับปู
นมัสการค่ะปู
เจริญพร
ค่ะ
ครับผม
โตได้ละค่ะปูคักคัก
695 659
695 659เอาอันนี้มาครบบน
ครบบน
ครบบนนี่หกตัว
สองสูตรบ่ค่ะปู
ครบบน
ครบบน นี่ก็ครบบน
ค่ะ
อันติ๊กไว้อันนี้แม่นยังนี่ปูนี่
นี่แล้ว <laughs> โอเคว่ามัก เอามาใช้เก่านี่เก่ากับมา
โอ้
659
659
695นี่แหละ
ค่ะ
นี่ตัวนี้คือกันนี่
มาครบบน อันนั้นก็ครบบนบ่ปู
นี่ดิ ครบบนคือกันนี่มันชนกันเท่านี้เด้ห้าก้อนก็ชนกันเท่านี้ไม่ออกเด้นี่ชนกัน903นี่เด้ชนกันเห็นบ่
โอ้ ครับ ครับ ครับปู
ออกมาติดเต็มเนี่ย
มาครบบน
สูตรออก903แล้วเนาะปูนี่เนาะ
นี่เดี๋ยวนี่เด้
อันนี้คนละสูตรบ่นี่ปูนี่
คนละสูตรเด้
แต่ว่ามาคือกัน
ตัวนี้7 ตัวตัวนี้ก็7 6ตัว
อ๋อ ครบบน
โอ้มาชนกัน
สูตรหนึ่ง7ตัว แล้วก็สูตรหนึ่ง6ตัว
ชนกันเด้ ชนกันนี่ชน
อันที่วงไว้นี่คือกันออกมาแล้ว
นี่กัน
แล้วก็ขีดล่างนี่กันลงมาเก่าอีก เอาครับพี่น้อง FC มารอเบิ่งนำกันครับ มาครบบน
เดี๋ยวเขียนให้ FC เบิ่งก่อนนะคะเนาะ
ล่างเด้ปูบาน
ล่างกับ8นี่เห็นบ่ยังเขียนออกไปแล้วมันฮะ
ค่ะปู
ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม
ตัวเก่าเลยด้านเบอร์เซ็นต์พุ่นแหละ8
ล้านเปอร์เซ็นต์มากหลาย
8หลักสิบล่างคักๆแล้วเนาะ
ครับ
มันพิจารณาเนาะมันชนกันหลายเด้
เดี๋ยว เขียนกันปู
นี่ตัวนี้ก็มาหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยว
ห้า
เดี๋ยว
มาครบบนกันปูอีก
เอาห้า
เดี๋ยวจะไปว่าท่าน
สูตรหนึ่ง 3 4
เบรกคลิปไว้ก่อน
5
ตัดออกเลย จอย
โอ้โห สามตัวบน695ติปู
แม่เนี่ย695 659ตัวละร้อย
659 59
ลองไว้93แค่นี้เอาสองคู่เท่านี้
ร่องตัวร่องคือ 93
ซื้อ 59 95
มีเท่านี้ นี่เด้นี่
ลอง
93
93เนาะปู
ลอง93
ค่ะมีเท่านี้สำหรับเลขบน
693 65นี่แบบนี้
ค่ะ
ครับ
9 6 9 3 6 9 5 5 9นี่เท่านี้
ครับ
อืมค่ะ
เอาชุดล่างนี่ปูบานนี่
ล่างกับ8เนี่ย8 3 8 5
8385หลักสิบเนาะปูเนาะ
หลักสิบเดียว
ค่ะแต่ว่าตองวดปู
นี่เด้นี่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 นะนี่หลักสิบมันมีพลาดนี่ส้นกับ8นี่บางหันเก้า
หลักสิบ แปด
ค่ะ
นี่หลักหน่วยมัน
เอาเดี๋ยวสิจับชุดเต็มให้ ชุดเต็มล่างปู FC มักให้หนูจับชุดล่างนี่ล่ะ แม่นสูตรเดียวกันกับอันนั้นบ่ปูนี่
นี่เด้ นี่เด้นี่เด้นี่ นี่นี่
โอ้
นี่เด้นี่หลักหน่วยมันนี่
ค่ะ
นี่10หน่วยนี่
ค่ะ
หลักสิบนี่
สูตรเก่าสูตรเดิมเนาะปูเนาะ
นี่สูตร8ส้น8
ชนแปดแต่ว่าปูให้หนูตองวดนี่ปูว่าหานี่ตรงมาว่าซั่นปูว่า
ซุ่ม
มาคือเก่าบ่ปู
มาคือเก่าเนี่ย8 5เนี่ยตัวนึง
อืม
แต่ว่าแห่งปูเอา8นี่เด้ มาใส่ตัวนี้แหละนี่
ใส่
8 3 8 5 8 6ตัวนี้แหละ
ค่ะ
เห็นบ่เห็นบ่หันเขาเจ้านั่งรูดนั่งเท้ารถเก่าบ้านก็8รูดเลย
ค่ะ
อืมครับ
นี่มันบ่พี่ดอกคันรูด
83 85 86ว่าติปู
ให้รูดนี่ มีบังหลุดบันก็ได้8มาหัน9ก็6เห็นบ่ปูว่องไปก่อนคุกงวดเลยนี่
ครับ
วงเก่าวง6ไปเห็นบ่นี่6
ค่ะ
5นั่นปูซื้อ63 ซื้อ63หลายเห็นบ่6 5เนี่ย
อืม ครับ
นี่บ่หันก็วงเก่าไว้เห็นบ่9 9นี่ปูก็ถือเก่าบันวง8ไว้ก่อน บางที่8 5 8 3
จับเลยเนาะปู
ฮะ
จับชุดเต็มหนูสิจับชุดเต็มให้ FC ก่อนค่ะ
โอ้ยบ่ต้องกลับได้เลยหลักทิพย์ชุดนี้ได้
ค่ะ
ไม่ต้องกลับหลักทิพย์มันเป็นหลักทิพย์อยู่แล้ว
ก็สิมีแต่83 85 86
เท่านั้นแล้วเท่านั้นแล้ว ผู้ใดมักเอาใส่ของเจ้าของเก่าผู้ให้8ตัวเดียวเลยหลักทิพย์เลย
ครับ
8ตัวเดียวถ้ามัก8 7ที่เก่า8 7ผู้มักเท่านี้แหละ8 3 8 5 8 6เท่านี้
83 85 86สามคู่เนาะปูมัก
เอ้ยเท่านั้นแหละผู้มักทำผู้นั้น
เอาปู
วิ่ง8ล่าง
วิ่งแปดล่างเลย
บนวิ่ง9เบิดจบ
เอา ค่ะ
อันนี้เป็นชุดล่าง
ชุดล่างแคปหน้าจอก่อนเด้อค่ะเด้อ
ครับ อันนี้เป็นชุดล่างครับผม
นี่แหละ
อ๋อชุดบนเอามาใส่หรือเป็นหยัง
เดี๋ยวขีดก่อน แคปหน้าจอชุดล่างทานนะคะ FC เนาะ โอ้วินน้ำหอมบาวกุ้งค่ะ FC
เอาครับ สูตรครบบนสองสูตรอาจจิตัวน้อยจักหน่อยครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ซูมกล้องเบิ่งดีๆครับ อย่าเลื่อนผ่านคลิป
วิ่งบนให้ปูเนี่ย
วิ่งให้หันเก้าเขียนตัวบักใหญ่หัน
เขียนนะวิ่ง เก้าบน ค่ะ
วิ่งเก้า นั่นแหละ
แคปหน้าจอไว้นะคะแนวทางของปู38นะคะมือนี้ปูว่าล่างนี่มัก83 85 86เนาะปู วิ่ง8นะคะ ชุดบนนะคะเนาะมาครบบนสูตรที่1มี5มี6มี8นะคะมี9มี 1มี 4
บ่ผิดแล้วบ่ผิดแล้วเรื่องอยู่นี่เด้อ
ถือว่าปู
ถือแน่นอนครบงวดเลย
โอ้ค่ะ
ให้ประกบเอากับประกบเอาผู้ให้ หลักร้อยมันหกตัวเดียวอยู่นี่
หลักร้อยหก
นี่จับเอาไผสิจับ กับเก้าเท่านั้นผู้เอาหลักทิพย์แบบน้องนั่นก็จับเอา
ค่ะ ค่ะเก้านี่หลักสิบบอกปูบน
แน่นอนแหละเก้าหั่น
เก้านี่มาหลักสิบบนปูว่าจับเอาโลดบานี้
นี่หกหลักร้อยนี่ผู้ให้แล้ว
ค่ะ
ให้มัก จับเอา
6หลักร้อย9หลักสิบนะคะ6หลักร้อยนะคะ เก้านี่มาหลักสิบนะคะที่เหลือ FC จับเองก็ได้เนาะปู
จะว่ากลับไปเนี่ยหาเก้าก็หาเท่านั้น
เอาหาเก้าเก้าหานี่ให้กลับไว้นำเนาะปู
กลับไปนั่นมันคือตัวนึงก็มาหาอยู่
ค่ะ
ตัวนึงมันมาหาเก่าอยู่
ค่ะปู
บ่ใช่กลับ คืออยู่ในนี่แหละนี่อยู่ในนี่แหละอยู่ในนี่แหละ
ค่ะอยู่ในได้มาครบมีแล้วเนาะปูเนาะ
อยู่ในครบบนนี่แหละ
FC พิจารณาเบิ่ง
ครบบนนี่
ค่ะ ตัวร่องนี่93ตัวเดียวเนาะค่ะปู
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ93
บ่หลายตัวเนาะปูงวดนี้
บ่ หลายตัวดอกเท่านี้แหละหอดมือออกเด้อหอดมือออก
บ่เปลี่ยนบ่ปูบัดนี้
บ่มีเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนเนาะค่ะ FC ชุดเต็มหลักสิบหลักหน่วยนะคะจับออกมาให้แล้วในชุดเต็มแต่ว่าปูก็เน้นไปที่83 85 86นะคะเนาะ FC กับพิจารณาเบิ่งนะคะ มื้อนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะปูเน้นให้พร้อมนะคะเนาะ ปูซื้อไว้หลายเด้อค่ะ9559นี่3ตัวก็ซื้อ 95 659นะคะ ปูซื้อไว้หลายนะคะ FC ลองเอาเบิ่งนะคะเนาะเพื่อโศกเพื่อมานำปูนะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ ในแนวทางงวดวันที่1มิถุนายนนะคะ2566นะคะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็กราบขอบบุญขอบคุณปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ FC แฟนคลับนะคะทางช่องได้มีโชคมีลาภนะคะ
สาธุครับปู่
สาธุค่ะปู
เจริญพรโชคดี